สวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะ เดี๋ยวมาส่งงานนะครับผมเป็นตู้ mobile นะครับเคลื่อนที่นะก็อเนกประสงค์ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเอาไปใช้งานยังไงนะครับตัวนี้ไม่มีแอมในตัวนะก็คือลูกค้าต้องเอาไปต่อบลูทูธเอ้ยเอาไปต่อแอมนะครับผมของลูกค้าเองนะก็ดอกเสียงกลางผมจัดให้เป็นสเปค mid low นะครับกลางแปดนิ้วแม่เหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับไว้สามสิบห้าสเปคตัว Spider ยกสูงนะครับก็หน้าหน้าดอกแบบตึงๆแข็งๆนะครับผมก็ให้เนื้อเบสดีนะครับลูกแนวเคาะแบบคมๆนะครับแล้วก็แหลมเป็นแหลมตัว white titanium นะครับ อ่าแม่เหล็กหนาสิบห้ามิลนะครับก็ให้แหลมที่ใสนะครับพร้อมกับ C ที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับตัวนี้ผมแถมไปให้ลูกค้านะผมไม่ได้แจ้งลูกค้าว่าจะใส่ C ตัวนี้ให้นะครับก็ ในคลิปก็แจ้งไปเลยนะครับนะว่าผมแถม C ตัวพิเศษไปให้คู่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ปลายแหลมมันใสเซฟยิ่งขึ้นนะครับข้อดีของแหลมสิบห้ามิลเนี่ยนะครับผมมันสามารถอัดได้เยอะกว่าแหลมสิบสองมิลแล้วก็เสียงเนี่ยมันไม่แตกพร่านะครับบางทีแหลมสิบสองมิลเนี่ยเราฟังสบายๆได้นะครับแต่ว่าพอเราจะเอาดังเนี่ยบางครั้งบางทีเนี่ยอ่าไว้มันเอาไม่อยู่นะครับก็มันจะมีเสียงแบบบี้บี้ปนออกมานะครับผมซึ่งต่อให้เราไล่ความถี่ของ C เข้าไปนะครับผมมันก็ช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็ เป็นเขาเรียกว่าข้อแตกต่างนะครับผมระหว่าง แม่เหล็กสิบสองมิลและก็สิบห้ามิลนะครับตัวนี้เป็นสเปคเต็มทั้งหมดเลยนะครับน้ำหนักรวมตู้เนี่ยเกือบประมาณสิบโลนะครับก็เป็นตู้หุ้มพรมกำมะหยี่นะครับผมด้านหลังก็จะมีขั้วต่อนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับผมอันนี้ผมใช้สายไฟบ้านอ่ะเทสก่อนนะครับนะก็ต้องขออภัยในความไม่พร้อมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับนะตัวนี้นะครับเป็นตู้ mobile สเปคเต็มจัดเต็มตัวท็อปกลางท็อปแหลมท็อปนะครับ
ชื่อทดสอบหรือจะทดสอบเสียงสัก สองผลงานเพลงครับ
รบกวนลูกค้าใส่หูฟังด้วยนะครับ
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยคงโชว์ที่ข้าตะโกตอนงานสงกรานต์ อยู่ไกลกันคนพี่คิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางปิงวังยมนานรวมกระแสทางประสานใจคน พี่คนอีสานถิ่นฐานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้องมน วันวันไม่ไหวหัวเอ๋ยหัวใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญชีวิต เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะหมายมันแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสักคอยเก็บแค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทันที
เครื่องเคาะนะครับผมในเรื่องของรายละเอียดเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เสียงนักร้องก็จะหนาคมชัดเลยนะครับ
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มันแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไป
นะครับผมก็จะประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับผมสเปคตัวท็อปก็ราคาก็จะสูงเอ่อราคาก็จะสูงหน่อยนะครับแล้วลูกค้าอยากได้สเปคประมาณไหนนะครับเป็นงานเสียงกลางนะครับผมหกนิ้วแปดนิ้วนะครับคู่เดียวสองคู่สี่คู่ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ